สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรีวิวรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ Triumph Bonneville Bobber รถจดทะเบียนปี 2017 นะครับ ตอนนี้วิ่งมา 8,400 กิโลนะครับ คันนี้เป็นสี two-tone นะครับ Competition Green กับ Aluminum Silver นะครับ หรือว่าสีเขียวกับสีเทานั่นเอง มีของแต่งมาแล้วพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ สภาพดีมากนะครับ รถสวย คู่มือกุญแจสำรอง book service มีครบนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน รถสวยเลย สภาพยางหน้าหลังยังใช้ได้อยู่นะครับ คันนี้มีกระเป๋าหลังมาให้นะครับสองข้างเลย ข้างนี้จะเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ พร้อม rack จะเป็นตัวที่มีรองรับน้ำหนักได้นะครับ ขนสัมภาระได้ ฝั่งนี้จะเป็นกระเป๋าหนังนะครับ ไว้ขนเครื่องมือหรืออุปกรณ์จุกจิกได้นะครับ รถสวยเลย พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ Triumph Bobber นะครับ สภาพรถนี่เจ้าของเขาดูแลมาอย่างดีนะครับคันนี้ รถไม่สวยร้านเราไม่รับเข้านะครับ ลองมาชมกันได้เลย ใครหาอยู่นะครับ เข้ามาชมได้เลยที่ซอยบรมราชชนนี 99 นะครับ ร้าน KP Pro Superbike สนใจลองเข้ามาชมได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์เรามีรถให้เลือกหลายคันนะครับ หลายยี่ห้อนะครับ เข้ามาชมกันได้เลย สนใจรุ่นไหนติดต่อมาได้เลยนะครับ ชมคันนี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักนิดนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com นะครับ หรือว่า Facebook IG Line KP Pro Superbike ทุกช่องทางมีเบอร์โทรทิ้งให้แล้วนะครับ โทรเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ